บ่อยครั้งเนาะ เราก็เจอกับอะไรที่ มันไม่ได้อย่างใจ เจออะไรที่มันสะเทือนหัวใจ รับมือจัดการ กับอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ภายนอกตัวเราอะ กับอะไรก็ไม่รู้ที่เราควบคุมมันไม่ได้อะ เราพยายามจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขซ่อมแซมมัน เฮ้ย มันโคตรเหนื่อยเลย แต่ทรายค่ะ ก็เลือกที่จะมองมัน เฝ้าดู สังเกตอารมณ์ความรู้สึก ว่าที่มันเกิดขึ้นแบบเนี้ย เพราะเราคาดหวังเกินไปหรือเปล่า เพราะเราจะต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรที่อยู่ข้างนอกหรือเปล่า พอเมื่อเราพิจารณาตัวเองดีๆค่ะ เราเห็นเลยว่า อะไรที่อยู่ข้างนอกนั้นน่ะ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้แค่ตัวของเราเอง เราสามารถที่จะยืนเป็นต้นเหตุของทุกๆการกระทำในชีวิตเรา และเราคือผู้สร้างผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองค่ะ